มาเด้อจ้า สิพาไปเบิ่งอั่นในสวน เบิ่งหญ้าแห้วหมูงามงาม ชมวิว บรรยากาศชมวิว คือเห็นเพลงสายัณห์เนาะ ปลูกหญ้าแห้วหมูให้ยอดชูนั่งชมฟิว พาไปเบิ่งในสวน มีอิหยังแหน่ อันนี้ต้นยางนาเด้อจ้านี่ เอามาปลูกไว้ท่ากินเห็ด ผู้อารักขา <laughs> ผู้อารักขา อันนี้ป่ามอนเพิ่นเก็บไปแล้ว ป่าพี่สาวใหญ่เก็บมอน เจ้าของคาแต่อั่นถ่ายอันนี้บ่เลี้ยงมอน บ่ได้กินดักแด้ดอก พาไปเบิ่ง ชมในสวนรกแม่มเนี่ยรกคัก รกคักรกคัก อันนั้นสวนของมาดามเด้อนั่น อันนี้หั้งยายหลาน อันนั้นหั้งมาดาม ปลูกเก็บปลูกต้นยางนาสิพอได้กินเห็ดละโงกพะนะ อื้อ อีโปม มื้อแลงมาสับ หน่อไม้ หน่อไม้ปลูกอยู่กลางสวน ปลูกพอได้กิน อื้อ มีอยู่นี่สองหน่อ อื้อ ในบักหล่ำเต็มอยู่บัดนี้ ผู้ใดเคยได้รู้จักในบักหล่ำบ่จ้าเนี่ย นี่นี่นี่มันโลน เคยได้กินบ่ อยู่ในสวนเด้อจ้านี่ เอาไปคั่วอย่างมันเลยเดะ ต้นน้อยมันบักหลายเลยนี่ ต้นน้อยในมันการเกิดกันบักหลายเลย เฟียง เจ้าของว่ามีงัวเอาให้เพิ่นแล้วเฟียง ให้พี่ชาย พี่น้องหมู่เจ้าว่าต้นอิหยังนี่ เคยเห็นบ่ รู้จักบ่ อยู่บ้านเอิ้นต้นเจ็ดลีนเด้อจ้านี่ ต้นเจ็ดลีน อย่างงามอย่างดกเลย เวลาเอาข้าวขึ้นเล้าเพิ่นสิอั่นเอาไป ใส่อั่นเล้าข้าวแม่จ้าเนี่ย แถวบ้านเดะนี่ เพิ่นสิเอาไปใส่เล้าข้าว เหน็บเล้าข้าวกับต้นคูน มีใบคูนมีใบยอ อื้อ อย่างงามเลย ผู้ใดเพิ่นนั่นเอาข้าวขึ้นเล้าเพิ่นสิมาเก็บอยู่สวนนี่ล่ะจ้านี่ มันเป็นดอกบานแล้วนี่ เอ้ย งามคัก เป็นพัวบักใหญ่ อยู่สาโอ้ย ดอกบัวอย่างงามเลย กดก้นสาให้เลี้ยงปลาไว้ถ้ากิน แต่ เวลาฝนตก ปลาหนีเบิดก็เลยบ่ ก็เลยบ่ปล่อยปลาอีก บ่กุ้ม งาม มันล้มใส่น้ำปลากิน ดอกบัว งามแท้ สีสวยธรรมชาติ เอ้ย งามแท้เนาะ ดอกบัวนะ น้ำบ่เต็มสาบ่ปล่อยเข้ามาให้มันเต็ม เพราะว่าถ้ามันเต็มแล้วมัน เต็มอั่น มันสิไหลเข้าไปทางอื่น มันบ่มีทางออกก็เลยปิดไว้บ่ให้น้ำไหลเข้ามาในสาในสวน โอ้ย ดอกบัว งามเนาะ ว้าย มีเห็ด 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 เอาเห็ดคือมาเกิดอยู่ทางนี้ มันมีต้นสะแบงเนาะ เอิ้นว่าเห็ดน้ำหมาก โอ้ย จนว่ามันเฒ่า สะออนแต่ต้นอันนี้ล่ะเนาะ งามคัก เวลาเอาข้าวขึ้นเล้าเพิ่นสิเอามาเหน็บไปเหน็บเล้ามีต้นคูนต้นยอ อันนี้เพิ่นเอิ้นต้นเกล็ดลิน แล้วการ โอ้ยแต่มันโลน นี่เด้อจ้าต้นมันน่ะต้นบักลำ ในแดงเต็ม นั่นอยู่ ต้นบักใหญ่ สิพาไปเบิ่งต้นต้นแล่น คือหกแท้น้อบาดนี้ ต้นน่ะหลายต้นเด้อจ้าต้นเกล็ดลินนี่ มันสิหายากแล้วเด้อั่น ต้นไม้อั่นแบบนี้ต้นไม้โบราณนี่บ่ค่อยมีเดะ พาเข้าป่าแม่มรกอีหลี กองเฟียง อันนี้ กอไผ่ ปลูกไว้ถ้าใช้ลำ เพิ่นเอิ้นกอไผ่บง หลายต้น นี่ต้นหนึ่งต้นต้นแล่น แต่ว่าต้นนี้งามกว่า นี่ มีแต่ต้นต้นแล่นมันเป็นอยู่ในสวน เป็นในสวนสวน บ่ใช้หยังจักเที่ยบ่ปลูกหยังจักเที่ยมีแต่ มันเป็นสวนเดิมเดิม พาไปเบิ่งมีหน่วยบ่น้อเนาะ นี่ค่ะ นี่เด้อจ้าต้นต้นแล่นน่ะ บ่มีหน่วย กอไผ่ กอไผ่ในสวน นี่ต้นขามค่อง ที่เฮ็ดใส่บั้งโพะ ต้น ต้นหนามค้องโอ้ต้นอั่น โคมลอม อันนี้ อันนี้ต้น ต้นก้นครก แต่ว่าตอนนั้นมาเอาหน่วยไปกินแล้วเด้ ตอนนั้น เอาหน่วยไปกินแล้ว ตอนนี้มันคือสิบ่ มันเบิดหน่วยแล้วล่ะจ้านี่ ฮอดยามนี่คือเบิดหน่วย โอ้นี่เด้ยังอยู่ อยู่ยังน้อยๆมัน ยังน้อยๆมัน นี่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  นี่นี่นี่ ต้นก้นครก บ้านเฮาเอิ้นก้นครกเนาะ ตอนแล่นตั้งหากก้นครกตั้งหากเด้ อยู่ในสวน บ่ได้เฮ็ดได้ถม อ้า มีฮอดเห็ดพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านเอิ้นเห็ดหน้าขาว บางหั้นเอิ้นเห็ดน้ำหมาก อันมีฮอดเห็ด มีฮอดเห็ด มีฮอดเห็ด เอามันบ่ล่ะหึ จ่งไว้ให้เป็นเชื้อใส่แกง พี่น้อง พี่น้อง มีฮอดเห็ด บ่เข้ามาจักเที่ย นี่เห็ดหน้าขาว เฮากะเทินเด้นะ โอ้ย บ่เข้ามาจักเที่ย บ่มากิเบิ่งสวนจักเที่ย มีแต่มาเกลี่ยไก่แล้วก็กลับ ต้นยูคา ปั๊มแล้วปั๊มอีกอยู่นี่ อื้อ เห็ดอยู่โคกต้องเกิดเด้นี่ มีหน่วยเดียว มีอั่นปุ่มเดียวมันได้ มันวายแล้วเนาะ มันวายแล้วต้นนั้น อื้อ ก้นครก ต้นแล่นก็บ่มี อันนี้ก็ต้นแล่นกับก้นครกนำกันเด้อจ้านี่ อยู่ในสวน อันนี้ต้น เพิ่นเอิ้นต้นอิหยังสวรรค์ชั้น เออ ต้นสวรรค์ชั้นเจ็ด แต่ว่าอยู่บ้านนี่เพิ่นเอิ้นต้นนั่น อิหยังเถาะหึ ต้น อืม ต้นหยังล่ะหึ เพิ่นเอิ้นแหม ที่เราผ่าออกแล้วมันสิเป็นใจ เป็นใจงามงามดอกนี่ นี่ โอ้ ต้นตะไคร้ อยู่บ้านเอิ้นต้นตะไคร้ แต่ว่าหมู่เพิ่นเป็นยาเพิ่นเอิ้นต้นสวรรค์ชั้นเจ็ด เพราะว่ามันมีเจ็ดชั้น เป็นชั้นเป็นชั้นน่ะ นี่ล่ะจ้านี่ ต้นมันน่ะ เป็นต้นแบบนี้เลย ข้าบูป่า ยุงกัดข่อยบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้มีปลาบ่อนอยู่ตัวนี้ มีฮอดต้นอันนี้เด้อค่ะเนี่ย เพิ่นเอิ้นอิหยังน้อ ต้นอีปุกติ อีปุกป่า รึเพิ่นเอิ้นต้นอิหยัง มันเข้าอิหยังนี่แหม นี่ นี่แหมจ้าดอกมันแหม นี่แหม นี่แหมดอกมัน ต้นมันหมากมันแหม เนี่ย เนี่ยหมากมันน่ะ อืม มันเป็นอันดินเก่าเฮานะเฮาบ่ทันได้ถมได้หยังมันก็เลยมีอั่นต้นหมู่นี้อยู่แม่หมูป่าคักเด้อบาดยุงกัดข่อยบ่พี่น้องอันนี้ต้นมังกรเอามาปลูกหากบ่ทันพี่น้องจักเที่ยมันอยู่ใกล้ทางเนาะจ้ามันอยู่ใกล้ทางใกล้ถนนเพิ่นขี่รถผ่านเพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากบ่ทันเพิ่นจักเที่ยปลูกสายทางแม่มหกอีหลีตัวเนี่ยมันจะได้พาเด็กน้อยมาเฮ็ดเนี่ยนี่ต้นนั้นต้นก้านของเนี่ยเอามาปลูกไว้ก็บ่อั่นงามจักเที่ยบ่เป็นดอกจักเที่ยต้นใหญ่แล้วก็บ่เป็นดอกให้ได้สามสี่ปีแล้วบ่เป็นดอกให้เลยก็ส่ำนี้ให้แม่นต้นใหญ่ต้นอันนี้งำมันบ่เนี่ยต้นนั่นผักกะเดาเนี่ยงำมันมันก็เลยบ่ขึ้นให้เฮ็ดใดบุเนี่ยโอ้ยรกแท้อื้อกอไผ่สามกอกินบ่เบิดเห็ดหน่อไม้ส้มก็เต็มอยู่อื้อมีเห็ดออกมันจะได้ไปเก็บเห็ดซะติเก็บเห็ดโคกโอ้ยยุงกัดว่าน่ะจ้ามีเต็มอยู่เด้ต้นนั้นเกล็ดลินน่ะว่าน่ะอันนั้นก็ต้นบักเกียเด้อค่ะบักเกียย้อมบักเกียย้อมเสื้อดำแหมเสื้อดำบักเกียแถวบ้านเพิ่นใช้เสื้อดำบักเกียนี่ล่ะต้นมันต้นบักต้นบักเกียน่ะหน่วยมันเห็นบ่จ้ามันเป็นหน่วยอยู่สูงสูงหน่วยน้อยน้อยเห็นบ่มันลายเนาะมันอยู่ใกล้ส่องใกล้หลายมันลายนี่ล่ะจ้าต้นมันอยู่ที่ถนนสวนถนนอ้อมถนนอ้อมสวนเลยจ้าเนี่ยโอ๊ยถนนอ้อมสวนเลยก็สิออกป่องนี่ล่ะวะอื้อรอดเอาล่ะเด้อบัดนี้ออกมานี่ก็เป็นทุ่งนาออกมานี่ก็เป็นทุ่งนาแล้วจ้า นี่ก็เป็นทุ่งนาบรรยากาศสดชื่น อืมจ้าบรรยากาศสดชื่นเลย ออกจากสวนแล้วก็เป็นทุ่งนา เพิ่นเลี้ยงหมู เพิ่นเลี้ยงหมูอยู่สวนข้างๆอยู่ฟากของนาของอยู่ข้าฟากสวน ได้ยินบ่จ้าได้ยินเสียงหมูร้องบ่เพิ่นก็เปิดเพลงให้หมูฟังพร้อม บรรยากาศดีดี แต่ว่าหั้นเป็นบ้านนอกบ้านนาล่ะเนาะ แล้วก็บ่มีไร่จ้ามีแต่นาเฮ็ดนาปีละครั้ง อาศัยเฮ็ดนาปีละครั้งเที่ยเดียวมื้อนั้นก็หารับจ้างกินไปไผไปมัน นี่จ้าถนนอ้อมอ้อมสวนเลยจ้านี่ถนน ถนนอ้อมสวนเลย ต้นก้านของปลูกได้หลายปีแล้วบ่เป็นหน่วยให้ โอ้บ่เป็นดอกให้ โอ้ยเว้าผิดเว้าผิดเว้าถูกเนาะ ต้นสะเดา ทางไปนาน่ะทางถนนอ้อมสวนไปเลย โอ้ยยุงกัดข้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ข้อยบ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวมาแหม เอ้ยรังมดแดงรังมดแดงรังมดแดง สิได้มาแหย่มดแดงเด้บัดนี้ เดือนห้าเดือน โอ้เดือนสามเดือนสี่ เดือนสามเดือนสี่ รังมดแดงบักหลายเลย บักเกียแหมจ้านี่ล่ะต้นบักเกีย นี่ล่ะจ้า อันนี้มีอันนี้ต้นน้อยมัน ต้นใหญ่อยู่บ่อนหนึ่ง อยู่ข้างทางพู้นต้นใหญ่มีสองต้น ผู้อั่นรุ่นเก่าเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ล่ะเนาะจ้าต้นบักเกีย กอไผ่ ปลูกพอได้กิน แต่ว่ากินบ่ทันออก แม่แพร่ลูกพู้นหลายคักแน่นอ่อนอออยู่ บ่ได้สับ อันนั้นก็ป่าบัก ป่าบักเขียบ สายทางนี้ก็มีแต่บักเขียบ ที่เก็บไปกองไว้ก็นี่ล่ะจ้าเนี่ย เนี่ยดอกอุไรทอง ต้นดอกอุไรทอง สายทางปลูกนี่บักเขียบจ้ะแม่นเบิดเลยเนี่ย มื้อนี้พามาเบิ่ง สวน อันนี้สวนนั่นยายหลานเด้อจ้าสวนนั่น มาดามบ่ทันได้พาไป ต้นบักหูด แหมผักเกษตรพอกินกับขนมเส้นดีๆเลย สายทางนี่มีแต่บักเขียบเด้อจ้านี่ แล้วก็สายทางพู้นก็มีแต่บักเขียบปลูกไว้ ไปซื้อมาปลูก เฮ็ดเล้าไว้เฮ็ดเรือนน้อยไว้ท่าอยู่ มีต้นดอกไม้นำเด้อจ้า ดอกชวนชม นี่แหล้วมัก หญ้าแห้วหมูนี่แหล้วงามๆจ้ะ หน้าเล้า บ่มีงัวแล้วว่าสิปลูกมอน สิแม่นบ่ พู้นต้นข่าต้นกล้วยทางนี้บ่ทันได้ไป ต้นข่าต้นกล้วยทางอั่นต้นแล้วก็ต้นนั่นบักลิ้นฟ้าทางหลังสวนพู้นน่ะ บ่ทันได้ไป เอาเท่านี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ บัดนั้นค่อยมาชมใหม่